แพทย์หญิงของขวัญฟูจิตนิรันดร์หรือหมอเคส ถูกแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงาน ท่ามกลางบรรยากาศสุดโรแมนติกที่ประเทศญี่ปุ่น โดยหมอของขวัญได้เผยภาพนาทีแฟนหนุ่มคุกเข่าขอแต่งงาน ผ่านอินสตาแกรมส่วนตัว พร้อมระบุข้อความว่า "I definitely say yes" พร้อมแฮชแท็กอยากจะ say yes สัก 7 ครั้ง ซึ่งจากโพสต์ดังกล่าวแฟนคลับต่างเข้ามาคอมเมนต์แสดงความยินดีกับหมอของขวัญและแฟนหนุ่มกันอย่างต่อเนื่องทำให้ล่าสุดหมอของขวัญได้ออกมาโพสต์ขอบคุณทุกคำอวยพรอีกครั้ง โดยได้โพสต์ข้อความระบุว่า หมอขอบคุณทุกคำอวยพร และทุกคนที่ร่วมยินดีนะคะ รู้สึกอบอุ่น ซึ้งใจ มีความสุขมากกอไก่ล้านตัว หมอพยายามอ่านทุกข้อความเลย Thank you for joining our next chapter moment.